ท่านเข้ามาไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งชื่อลูกว่าชื่อประยุทธ์เลย รวมทั้ง
ท่านประธานคะ
ชื่อตู่ด้วยค่ะ
ท่านประธานคะท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะในข้อ 69 ที่ปล่อยให้ผู้อภิปรายเนี่ยกล่าวเสียดสีนะคะ
ครับก็ผมเตือนแล้วนะครับว่าอย่าเสียดสีท่านถอนออกนะครับว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนตั้งชื่อประยุทธ์นะครับมีครับมีหลายคนครับถอนนะครับ
ค่ะถอนค่ะได้ค่ะ
ครับครับอย่าเสียดสีครับ
ข้อสุดท้ายนะคะท่านนายกรัฐมนตรียังผิดมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงอีกด้วยค่ะสืบเนื่องมาจากวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะปปช.เพิ่งจะมีการชี้มูลความผิดนักการเมืองท่านหนึ่งในคดีรุกที่ป่าสงวนค่ะ
มีผู้ประท้วงครับ
อยากให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดครับคำว่ารัฐบาลเถื่อนซึ่งผมคิดว่ามันเป็นคำที่รุนแรงแล้วก็ไม่เหมาะกับใช้ในสภาแห่งนี้นะครับ รัฐบาลนี้ก็ได้มาจากการ เลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ผู้อภิปรายท่านเปลี่ยนจากรัฐบาลเถื่อนเป็นรัฐบาลคสช.กันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
มันเพราะนะครับ
รัฐบาลคสช.นะคะ ที่ปล้นอำนาจจากนายกหญิงอดีตผู้บังคับบัญชาค่ะ เมื่อเทียบเคียงกับการที่ปปช.ชี้มูลความผิดนะคะ
ท่านประธานคะ ขอประท้วงท่านประธานข้อ 9 นะคะแล้วก็ผู้อภิปรายด้วย ผู้อภิปรายเนี่ยใช้วาจาเสียดสีไม่สุภาพเลยค่ะขอให้ท่านประธานช่วยควบคุมตักเตือนแล้วก็ ให้เขาหยุดกริยาอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะมันดู
ครับ
ต่ำ นะคะ
พอครับ เชิญต่อเชิญต่อจบแล้วครับจบแล้วครับเชิญครับอย่าเสียดสีนะครับ
ที่ดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้ดิฉันจะบอกท่านนะคะ ท่านช่างไร้ค่าน่ารังเกียจนะคะที่อยู่มาได้ถึงปีที่7นี้ไม่ใช่เพราะว่าเก่งมากหรือกล้ามากแต่เพราะว่าด้านมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ท่านประธานคะ ขอประท้วงค่ะท่าน ขอประท้วงท่านประธานนะคะกับผู้ที่กำลังอภิปรายนะคะในขอให้ถอนคำพูดและขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยค่ะ
ครับ ถอนคำพูดไร้ค่านะครับมันจะเป็นการ
อะไรนะคะ เปลี่ยนเป็นไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้วิสัยทัศน์ไร้จิตสำนึกค่ะ
ขอ ได้ ได้
ท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามสุโกรัตนาขอประท้วงท่านประธานในข้อ 9 นะคะวงเล็บ 3รวมไปถึงข้อ
ครับ
69 ด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าท่านปล่อยให้ผู้อภิปรายนะคะเสียดสีท่านนายกรัฐมนตรีแบบนี้ดิฉันก็ขอบอกเลยนะคะว่าที่ท่านได้กล่าวหาในสภาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนช่วย คิดถึงว่าใครกำลังพูดและก็กำลังกระทำแบบนั้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็เตือนอยู่ตลอดนะครับ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ท่านประธานคะพาดพิงค่ะ
ท่านประธานคะ
ครับ
ท่านประธานคะ
ท่านประธานคะ
เอาท่านปรินาก่อนครับเชิญครับ
อย่างที่ดิฉันได้ประท้วงท่านประธานไปเมื่อกี้นี้อยากจะให้ท่านประธานช่วย ควบคุมผู้อภิปรายนะคะพอท่านประธานบอกให้ถอนคำพูดเนี่ย ไม่ให้เสียดสีนะคะให้ถอนคำพูดพอเขาถอนคำพูดเสร็จเนี่ยเขาเสียดสีต่อ
ท่านประธานคะเป็นข้อกล่าวหาตามญัตตินะคะไร้ประสิทธิภาพไร้วิสัยทัศน์แล้วดิฉันไม่ได้พูดเรื่องพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะคะท่านผู้ประท้วงน่าจะจับประเด็นผิดดิฉันแค่บอกว่า
ครับ ตาม
ประธานคะอย่าปล่อย
พ่อแม่รุ่นใหม่ ไม่ตั้งชื่อนี้ค่ะ
ให้ ผู้กำลังพูดอยู่เนี่ยพูดอีกนะคะผู้กำลังจะเสียดสีอีกแล้วค่ะท่านประธานต้อง
ฟังก่อนนะครับเพราะผมก็เท่าที่ฟังดูก็บอกไม่มีว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะท่านกรณิตครับทีนี้ตาท่านละครับ
ค่ะดิฉันขออนุญาตพาดพิงในส่วนที่บอกที่ผู้อภิปรายบอกว่าที่ดิฉันใช้คำพูดว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนอย่างนั้นดิฉันขอบอกว่าท่านคงพ่อแม่ของท่านคงสั่งสอนมาดีค่ะ
เอาไม่คนละเรื่องแล้วครับ
แล้วก็เลยใช้ขออนุญาตใช้
คนละเรื่องแล้วครับ <laughs> คือถ้าเขาไม่ได้พูดก็คงไม่มีอะไรต้องถอน
ท่านประธานครับ
ไม่อนุญาตครับเชิญนั่งลง
ผมประท้วงครับ
ถ้าท่านไม่นั่งลงผมลุกขึ้นนี่ท่านต้องนั่งลงแล้วต้องออกจากห้องนะครับ อย่าให้ผมยืนลุกขึ้นนะครับ
ก่อนที่ผมจะสรุปเนี่ยผมเหลือบไปมองท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานครับด้วยความเคารพจริงๆครับลักษณะสีหน้าท่าทางการแสดงออกของท่านขณะนี้เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับท่านมันเหมือนกับที่คนรู้จักว่าเหมือนกับเป็นมิสเตอร์บีนนะท่านประธาน
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะข้อที่69ค่ะแล้วก็ประท้วงข้อ9ท่านประธานด้วยนะคะผู้อภิปรายตอนนี้เริ่มมีอาการไบโพล่าด้วยนะคะต้องขอให้ท่านประธานช่วยควบคุม
ครับครับพอแล้วนะครับไปกันใหญ่แล้วนะครับ
การประชุม
เชิญ
ดิฉันจะประท้วงว่าที่ผู้อภิปรายเนี่ยพูดว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยหลับในห้องประชุมเนี่ยค่ะมันเป็นการเสียดสีใส่ร้ายดิฉันจะขอให้ท่านประธานเนี่ยบอกให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดค่ะ
ครับ มีไหมเมื่อกี้นี่
ท่านประธานครับ
มีค่ะท่านประธานฟังรู้หรือเปล่าคะ
ผมเป็นคนเอ่ย
ผมก็ฟังนะครับ
นะคะ
ครับแล้วผมก็ยินดี
ท่านประท้วงท่านประธานข้อ9ด้วยเลยนะคะ
ที่ว่าหลับ เดี๋ยวผมทบทวนครั้งหนึ่ง
เป็นกลางค่ะท่านกำลัง ท้าหรือเปล่าคะท่าน
ไม่หรอกครับผมไม่เอาใจใครนะครับ
ดิฉันประท้วงทีไรเนี่ยท่านต่อว่านิดๆหน่อยๆตลอดเลยนะคะดิฉันจะขึ้นแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งขึ้นครับอย่าเพิ่งขึ้น
ดิฉันไม่ขึ้นหรอกค่ะดิฉันก็อย่างนี้แหละค่ะ
มันไม่สุภาพนะครับถ้าผู้หญิงขึ้นมันไม่ค่อยสุภาพ
วันนี้การประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะมีการนำเอาเพศสภาพเนี่ยมาเสียดสีดิฉันนะคะในการทำหน้าที่และคำว่าขึ้นของดิฉันเนี่ยดิฉันหมายความว่าลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นค่ะดิฉันขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ยภาษาตามบ้านดิฉันเนี่ยค่ะของขึ้นนะคะท่านนะคะโมโหอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แปลว่า
ครับผมเข้าใจ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศสภาพอะไรทั้งสิ้นนะคะท่านประธานดิฉันจึงขอความเป็นธรรมให้สมาชิกรัฐสภาที่เป็นลูกผู้ชายทุกคนเนี่ยให้เกียรติกับสมาชิกรัฐสภาที่เป็นเพศผู้หญิงด้วยนะคะอย่าเอาเพศสภาพเข้ามานะคะขอร้องนะคะ
ประท้วงท่านประธานในข้อที่ 9 นะคะ ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้สมาชิกได้อภิปรายให้อยู่ในประเทศไทยให้อยู่ในประเทศไทยให้อยู่ในประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะท่าน
ครับ เดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับ คือมันเป็นข้อเสนอแนะนะครับให้รัฐบาลได้รับทราบนะครับก็เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะตอบครับ
ในหลายบ่อน
ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยท่านประธาน มันก็จะมีหม้อแปลงฮะ ที่ตั้งอยู่หน้าบ่อน แล้วเชื่อมสายไฟ จากประเทศไทยฮะ บางสายท่านประธาน มันลอดใต้แม่น้ำเมย เพื่อเชื่อมไปยังฝั่งเมียนมา เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริง ที่แม้แต่กสทช.ก็ทราบฮะ แต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้รับความสำคัญเพียงพอจากรัฐบาล เลยปราบกันไม่หมดหรืออย่างไร